สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนะครับผมมาดูเกมใหม่ของ Steam นะครับผมเป็นเกมเล่นหืมเกมเล่นฟรีเหรอ อ๋อ ในข่าวเขาบอกว่าเกมนี้คนจีนเป็นคน ผลิตนะครับผมโดยเป็นคนคนเดียวผลิตนะแล้วก็ใช้เงินแค่ สองพันสี่ร้อย บาท ใช่ครับผม สองพันสี่ร้อย บาทได้เกมอันนี้ขึ้นมา ดูจากลักษณะการเล่นเกมนะครับผมและภาพที่ให้เห็นนะค่อนข้างสวยสวยมากๆนะครับผม deathly stillness ระบบเกมให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า กระสุนยิงซอมบี้นั้น ใช้เกือบหมดแม็กเพื่อยิงซอมบี้ตายสองตัวนะครับ เกือบเกือบครึ่งแม็กนะครับผมถ้ายิงในนี่แสดงว่าจุดบกพร่องของเกมก็ยังมีอยู่นะครับ แต่อย่างคือมันคือเกมเล่นฟรีนะครับผม หน่วยประมวลผลที่ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะถือว่าเป็นเกมที่ใช้แรมเยอะมากระดับหนึ่ง ถ้าต้องใช้แบบเต็มเต็มเวอร์ชันก็อาจจะต้องใช้แรม สิบหกกิกนะครับผม NVIDIA GeForce ที่ค่อนข้างแรง เป็นเกมเล่นคนเดียวนะ ซึ่ง แล้วมันคงจะลงกับระบบหมดแหละผมว่านะครับผม แต่เนื้อเรื่องไม่ไม่มีเนื้อเรื่องที่ทำให้เรารู้ว่ามันเป็นมันมีลักษณะยังไงเพราะว่า ในตัวเนื้อเรื่องเขายังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เขาใช้เงินไปร้อยดอลลาร์นะ ในการสร้างทั้งหมดจนเสร็จนะครับ ถ้าบวกตอนนี้ก็น่าจะเป็น สามพัน กว่าบาทนะ สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ถือว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยนะครับผม ยังไงก็ถ้าคนไทยสนใจหรืออะไรนะครับผมลองเข้าไป พูดคุยกับผู้พัฒนาได้นะครับผมไว้ ลองคุยกับเขาลองดูนะครับไม่มีอะไรเสียหายนะ โดยรวมแล้วก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ